เอาแม่ควาง มายังครับ
มาหาพ่อใหญ่ฮีโน่
แล้วอยู่บ่
ตัวมาแตาไสล่ะนี่
โอ้ยมาส่งสินค้า ลูกค้าหลายโพดมือนี่จักน้ำสไลด์แดง BI Star เลอฟ้า บุญมาฟาดกัวบุญมามิกฟอด โอ้มาสั่งแต่เช้าๆพุ่น 0856471234 ได้แวะเข้ามาเช้าแม่ก่อนนั่นล่ะแม่
แม่ว่าสิมาเอาอันฟาดโกแม่
ฟาดกัว
เหลืออยู่บ่
เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งกัน น่าสิยังอยู่นะ บุญมาฟาดโกวะเต
แม่น
ยังอยู่แม่เหนียว เอาไปซีดเขาบ่
บัวแม่ว่าสิไปสีดพริกด่างตัว
ฮะพริกด่าง
เออ
ปาด
ซื้อน้ำพ่อใหญ่ฮีโน่บางยานี่ เล่ากับว่าพริกด่างแท้
อุ้ยผมเลยอยากได้คักแต่ได้พริกด่างนี่ ซุ่มเผือดด่างเนาะบอนด่างจังสิ เว้ยด่างเขาขายใบละ5-6 หมื่นเด้อแม่
เออ
ลางต้นนี่ขายเป็นแสน โอ้ยนี่มันหมานคัก
เออแม่ก็บ่คิดว่าแม่สิได้ดอก
โอ้ยโซกไผหมานมันเนาะแม่เนาะ เห็นแต่เขาเจ้าขายอยู่ในเฟซบุ๊กว่า ต้นหนึ่งหั่น 4-5 หมื่นพวกกล้วยด่างอะงามๆน่ะ หาลางคนขายกันเป็นแสน
เออ
แปลกให้ผมเบิ่งในหน้าแม่วะ
ห่วยแม่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ เกิดมา เดี๋ยวแม่สิเอามาให้เบิ่ง
เออ
บาดนี้ล่ะบัดแม่สิรวยนะ
โอ้ยว่ะวันนี้ฮีโน่ไปหามาแต่ไสเดี๋ยวมาขายเนี่ย มันลูกน้องเจ้าของมันบ่ขายให้จักเที่ย โชคไผหมานมันคือว่าหั่นล่ะอู้ย เบิ่งกันน่ะ
นี่เด้ กำลังงามตัวนี่
โอ้ยใหญ่ขึ้นมาเนาะแม่เนาะ ยกกระถางขายนี่บ่ 3-4 หมื่นอยู่บ่ ใบมันนี่ เอา
แม่นหยังล่ะเป่า
โอ้ยแม่
แม่นหยัง
แม่นพริกด่างอยู่บ่นี่
กับพริกด่างก็คักล่ะนี่ ไผมาเบิ่งก็ว่าพริกด่าง
แม่นบ่
แม่นเสื้อแม่โลดน่ะพริกด่างแท้ๆล่ะนี่
โอ้ยผมว่ามันเป็นจ้ำๆจังสิบ่แม่นพริกด่างนี่
เอ้า มันบ่แม่นพริกด่างมันสิเป็นหยังซั่นน่ะ
เพี้ยสิแตกครับ
นั่นแล้วว้าย เพี้ยสิแตก
ครับ
ข้าสันพ่อใหญ่อันนี้ก็ตัวกูซะแล้วกูซื้อต้นละพันหมดเด้นี่เป่า
ต้นละพัน
เออ
โอ้โศกหมานเนาะ
ไผล่ะแม่บ่
พ่อใหญ่ฮีโน่หั่นแล้ว โอ้เอาพริกเพี้ยลงมาไกลกันเลย
โอ้ยเนาะ สร้างว่าเนาะ
เบิ่งเอายังไงได้แม่
ฮะ
นี่เห็นบ่นี่ อันนี้เขาดามไว้นี่
เออ
ถอดออกบ่ได้เด้
เป็นหยังล่ะ
โอ้ย
เอ้า โอ้ยเนาะ